เช้า วันพุธ นะครับ โอ้โห เดี๋ยวสอนแปดโมงเช้าครับ ดูสภาพโหดสับปะรดด้วยผมมันสับปะรด นะครับแปดโมงเช้าแล้วก็ เดี๋ยวจะไปกินร้านที่ลูกค้าแนะนำนะครับ คุณหมอแนะนำร้านฟู้ด ซอฟฟู้ดนะครับ อยู่สายสามแล้วก็จะไปกินร้านที่ไอติมแนะนำเป็นอาหารคล้ายๆเป็นแบบว่าผลไม้เป็นแบบธัญพืช อยู่แถวๆเอ่อเพชรเกษมนะครับ แล้วก็จะไปโปรแกรมวันนี้นะ วันนี้แบบค่อนข้างว่างช่วงบ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะตารางก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องรถ ไม่รู้ว่าจะไปวัดได้ปะไม่มีเวลาป่ะเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะฮะเอาแค่นี้เดี๋ยวมาสอนก่อน สอนนะครับ คนแรกแปดโมงนะครับดูสภาพผม เอ่อ ร้านอาหารเนี่ยน่ากินมากๆมันเป็นอาหารคลีนนะครับเขาจะทำเองแล้วเขาจะ mix and match แบบธัญพืช อันนี้คือแบบ ไม่ได้จ้างรีวิวนะ แต่อยากไปกิน อยากจะแบบคุมอาหารให้มันแบบมีความสุขสักหน่อยดี เดี๋ยวถ้ามันดีเดี๋ยวจะมาบอกต่อให้ทุกคน แนะนำกันไม่แพงนะประมาณแบบร้อยสองร้อยสามร้อยที่แถวเนี้ย เหมือนเหมือนกินอาหารทั่วไปเลย แต่ก็ไม่รู้ว่า จะอร่อยแล้วก็ปริมาณเยอะหรือเปล่านะครับซอฟต์ฟู้ดเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวกินก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว สอนเสร็จนะฮะแล้วก็จะวิ่งนิดนึง เพราะว่าตอนเย็นจะได้ไม่ต้อง cardio จะได้เล่น weight อย่างเดียว ต้องจัดตารางดีๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนวันเกิดผมเดี๋ยวผมจะจัด โปรแกรมพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามเดี๋ยวจะมีอะไรมาแจก นะครับว่าวันนี้เดี๋ยวก็ค่อนข้างสอนเยอะ แล้วก็เออต้องแบ่งเวลาทานอาหารให้ดี เพราะว่าถ้าเราจัดตารางไม่ดีเนี่ย เราจะไม่สามารถเล่น weight ได้ นะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกก็ต้องต้องโหลดข้าวโพดต้องกินแบบฝรั่งกินผลไม้บ้างรู้สึกพลังงานไม่พอนะขนาดกินข้าวไปสองมื้อแล้วนะ กินสองมื้อแล้วก็สอนเสร็จสามสี่คนแล้วก็มาเล่น weight มันยังไม่ค่อยสดชื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คาร์โบไฮเดรตสำคัญมากๆพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กินแป้งออกกำลังกายได้ ก็แล้วแต่แต่ผมไม่ได้นะครับ แป้งสำคัญสำหรับพวกเรานะครับ ต่อให้กินไขมันก็ก็ทดแทนได้แต่เราไม่ถนัดเรากินแป้งเรารู้สึกมันมันไวกว่า มันรู้สึกแบบอิ่มมันรู้สึก powerful มากกว่านะครับเดี๋ยวสอนก่อน
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักนักเรียนใหม่นะครับได้เอ่อห้าสิบสามจุดเก้า นะครับอ่านักเรียนบอกว่าเอ่อชั่งที่บ้านเราได้ห้าสิบสามเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาน้ำหนักเกณฑ์ที่นี่ดีกว่านะครับคนนี้ตอนเช้า นะครับนี่ก็อีกคนนึงก็สอนไว้ไม่ได้ถ่ายนะครับสอนเมื่อวานก็ลืมลืมลงเหมือนกันก็เอามาให้ดูเหมือนกันนี่ก็เป็นนักเรียนใหม่อีกคนนึง นะครับรับเมื่อวานรับเพิ่มมาประมาณ สองสาม คน นะครับตารางยังพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะสอน ให้มากขึ้นนะครับจะขยันให้มากกว่านี้แล้วก็จะพยายามช่วยเหลือคนให้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเคสหนึ่งที่ค่อนข้างตัวอ่อน นะครับก็ไม่มีกล้ามเนื้อเหมือนกันนะทั้งสองคนเนี่ย มีเป้าหมายในการเออสร้างกล้ามเนื้อมากๆอยากมาคืออยากมีกล้ามเนื้ออยากมีระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้นอยากจะอายุมากแล้วก็ทานแล้วก็น้ำหนัก ไม่อ้วนกินแล้วก็ไม่เพละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสร้างกล้ามเนื้อนะครับต้องสร้างเตาเผาดีๆอันนี้ก็คือหนึ่งในเคสตัวอย่าง นะครับก็ถ่ายมาให้ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับเดี๋ยวจะรวบรวมนักเรียนหลายๆคนนะครับจะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างว่าเอ้ยแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถมีข้อจำกัดยังไงแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางไหนหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับทุกคน
ตั้งใจจะไปร้านอาหารคลีนนะครับพอเห็นรอบหนังตอนเที่ยงปุ๊บดูหนังดีกว่าก็เลยแวะมาตลาดมารวยเดี๋ยวกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ดีกว่า ความยากของข้าวมันไก่ก็คือร้านส่วนมากจะไม่ค่อยมีข้าวข้าวแบบข้าวสวยชอบมีแต่ข้าวมันเดี๋ยวมาดูว่าร้านนี้มีเปล่า ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ด ข้าวมันไก่ใบตองอันนี้ถ้าแถวนี้ร้านนี้คือขึ้นชื่อเลย เบอร์หนึ่งนะครับโดยเฉพาะข้าวมันไก่ทอดไก่ย่างโอ้จะบ้าตาย เอาไก่ต้มดีกว่าเนาะเราเอาคลีนๆเลยเอาเนื้ออกเลยสะโพกไม่เอาเนื้อน่องไม่เอา นะครับข้าวมันไก่สองวันติดละ ผมสั่งเป็นกับข้าวดีกว่าอยากกินแบบลูกค้าเยอะๆแล้วก็เอาอกอย่างเดียวแล้วก็เอาเลือดกับตับหน่อยอร่อยดี นะครับปกติถ้าเมื่อก่อนนะจะกินไก่ย่างกับไก่ทอดอย่างละครึ่งผสมกันเลย นะครับร้านนี้อร่อยนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกมาบ่อย ตอนแรกว่าจะไปร้านซอฟต์ฟู้ดซะหน่อยเปลี่ยนใจละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทันตอนเที่ยงเดี๋ยวไปหาหนังดูสักเรื่องหนึ่ง นะครับ วันนี้มีสอนช่วงแบบบ่ายสามบ่ายสี่ก็พอมีเวลาอยู่ น่ากินไหม ราคาน่ารักนะ ดูนะฮะ ตับนิดเลือดหน่อยนะครับอร่อยดีนี่เป็นเนื้ออกล้วนๆกับข้าวแล้วก็ข้าวหนึ่งข้าวสวยธรรมดาแล้วก็แค่นี้ อ่ะกี่บาทให้ทายอ่ะ คือราคาน่ารักมากคือแบบเซ็นทรัลเนี่ยปกติกินไม่เคยต่ำกว่าสามร้อยเวลาจะกินพวกออโตยะกินพวกซิสเลอร์เชสเตอร์อะไรเงี้ยมันก็กินแบบ เนื้อสองข้าวหนึ่งสลัดอะไรเงี้ยอันเนี้ยแบบเจ็ดสิบบาทค่ะ จัดไป รู้จักไหมครับข้าวมันไก่ใบตอง นี่เลย พอบอกว่าให้ให้กินข้าวห้ามเหลือเป็นไงครับเกลี้ยงนะทุกคนโอเค มาโดนโปรโมชั่นนะครับว่าจะซื้อถังเล็กๆถูกไหม โดนตัวนี้เลยนะฮะนี่ วันเดียวเท่านั้นนะโดนปิดการขายเรียบร้อยแล้วค่ะ นะครับหวานเค็มชีสจัดไปเลย จะผอมไหมเนี่ย ชินจังก็มา คือว่างไม่ได้อะว่างนิดหน่อยก็หาอะไรทำไม่ออกกำลังกายไปกี้วิ่งไปละชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวดูหนังสักหน่อยสักสองชั่วโมงเดี๋ยวกลับไปสอนต่อ นะฮะกินข้าวเจ็ดสิบป๊อปคอร์นสองร้อย
ถุงเล็กสองร้อยแต่ถังใหญ่สองร้อยเอ๊ะเขาเหมือนบังคับเราปิดการขายไงก็ไม่รู้ เรื่องนี้น่าดูนะครับเมียผมหายในหมู่ดาวเขาบอกว่าเป็นสูงสุดในอันดับหนึ่งของประเทศจีนติดอันดับ นี่ไงเรื่องนี้ผมดูเรื่องนี้ ไม่จำเป็นจะไม่ค่อยกินนะเนี่ยพวกหญ้าหวานอะไรเงี้ยนะ เรามาหาตัวช่วยดีกว่าลดน้ำหนัก เซเวีย ใส่หญ้าหวานแทนน้ำเชื่อมนะครับนี่ เรียบร้อยอยากกินต้องได้กิน สั่งแบบแคลอรี่ต่ำนะฮะแต่ส่วนมากน้ำผึ้งจะอร่อยนะน้ำผึ้งอร่อยสุด ขอบคุณครับ รสชาติไม่ต่างกับใส่น้ำเชื่อมเลย นะครับโอเคเราจะพอ เห็นวิธีการลดน้ำหนักแล้วนะ